ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาไปรู้จักกับระบบการผลิตไฟฟ้าแบบใหม่ ที่นอกจากจะมีประสิทธิภาพในการผลิตสูงแล้ว ยังนำความร้อนที่เหลือ ไปผลิตน้ำเย็นเพื่อปรับอากาศในอาคารใหญ่ๆได้อีกด้วยครับ
แม่ฟังแล้วก็ยังงงๆนะครับ ว่านำความร้อนมาผลิตน้ำเย็นได้อย่างไร คงต้องตามไปสำรวจโรงไฟฟ้ากันก่อนนะครับ โดยทั่วไปนะครับ โรงไฟฟ้าในบ้านเราจะใช้ก๊าซธรรมชาติหรือดีเซล เป็นเชื้อเพลิงต้มน้ำให้เกิดไอน้ำแรงดันสูง ไปหมุนกังหันให้เครื่องกำเนิดไฟฟ้า หรือถ้าเป็นอย่างที่มีประสิทธิภาพสูง ก็จะใช้ก๊าซธรรมชาติ เป็นเชื้อเพลิงหมุนกังหันก๊าซโดยตรงก่อน แล้วจึงนำความร้อนที่เหลือไปใช้ในการต้มน้ำหมุนกังหันไอน้ำเพื่อผลิตไฟฟ้า เรียกว่าระบบความร้อนร่วมครับ แต่ระบบที่ว่านี้นะครับก็สามารถเพิ่มประสิทธิภาพขึ้นอีกได้นะครับ เพราะด้วยแนวคิดการผลิตใหม่ที่พยายามใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า จึงได้มีการนำความร้อนที่เหลือทิ้ง ไปผลิตน้ำเย็นไว้ใช้งานอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งเป็นการรวมตัวกันระหว่าง 3 หน่วยงาน ด้านพลังงานที่สำคัญของไทย นั่นก็คือ การไฟฟ้านครหลวง บริษัทกฟผ.จำกัดมหาชน และบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ร่วมกันตั้งบริษัทผลิตไฟฟ้าและน้ำเย็นจำกัดขึ้นมายังไงล่ะครับ
บริษัทก็มีหน้าที่ในการที่จะผลิตไฟฟ้านะฮะแล้วก็จ่ายน้ำเย็นสำหรับระบบปรับอากาศให้กับสนามบินสุวรรณภูมิทั้งหมดเราก็จะได้ไฟฟ้าประมาณ 50 เมกะวัตต์ แล้วก็ไอน้ำส่วนหนึ่งเราจะใช้เป็นแหล่งพลังงานในการที่จะผลิตความเย็นสำหรับระบบปรับอากาศให้กับสนามบินรวมทั้งหมดประมาณ 20,000 ตันความเย็นครับ
ระบบการผลิตไฟฟ้าก็เป็นอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นนะครับก๊าซธรรมชาติจะเป็นเชื้อเพลิงให้กับกังหันก๊าซ2ตัวผลิตไฟฟ้า 40 เมกะวัตต์ จากนั้นนะครับจะนำความร้อนที่เกิดขึ้นประมาณ 500 องศาเซลเซียสไปต้มน้ำให้เดือดได้ไอน้ำส่งเข้ากระบวนการผลิตไฟฟ้าด้วยกังหันไอน้ำผลิตได้อีก 10 เมกะวัตต์ครับ ส่วนความร้อนที่เหลือจะถูกส่งไปแลกเปลี่ยนความร้อนกับสารละลายที่มีน้ำผสมกับลิเธียมโบรไมด์เรียกว่าหม้อต้มสารละลายด้วยจุดเดือดที่แตกต่างกันทำให้น้ำแยกตัวออกจากสารละลาย ไหลเข้าสู่ห้องควบคุมที่ความดันต่ำกว่าความดันในบรรยากาศ ความดันที่ต่ำนี้นะครับทำให้จุดเดือดของน้ำลดลงและเหยกลายเป็นไอที่ 4 องศาเซลเซียส หมุนเวียนแลกเปลี่ยนความเย็นกับน้ำในท่อระบบผลิตน้ำเย็นก่อนที่จะลอยเข้าสู่ห้องข้างๆที่มีสารละลายลิเธียมโบรไมด์ดักจับไอน้ำทั้งหมด ป้อนกลับเข้าสู่หม้อต้มสารละลายเพื่อแลกเปลี่ยนอุณหภูมิกับความร้อนที่เหลือจากระบบผลิตไฟฟ้าหมุนเวียนไปอย่างนี้ไม่รู้จบยังไงล่ะครับท่านผู้ชม ส่วนน้ำเย็นที่ได้จะส่งเข้าสู่ท่อที่ขดไปขดมาใต้พื้นอาคารผู้โดยสารของสนามบิน และขดไปมาในเครื่องเป่าอากาศ ที่จะให้ลมเย็นควบคู่กับความเย็นที่กระจายจากพื้นขึ้นมา ให้นักเดินทางที่สัญจรในอาคารผู้โดยสาร อยู่ในภาวะที่น่าสบายสบายที่สุดล่ะครับ
ในระบบปกติเนี่ยเราใช้ระบบในการผลิตน้ำเย็นเราใช้ไฟฟ้าในการเป็นแหล่งพลังงาน แต่ในระบบที่เราทำนี้เราใช้ระบบ absorption unit หรือระบบดูดละลายนะครับ โดยที่เราใช้ไอน้ำเป็นแหล่งพลังงานทดแทนไฟฟ้านะครับ สามารถที่จะผลิตน้ำเย็นให้ประสิทธิภาพในภาพรวมสูงกว่าที่จะใช้กับไฟฟ้าโดยตรง คือโรงไฟฟ้าเราจะมีประสิทธิภาพโดยรวมเนี่ยสูงกว่า 60% ขณะที่เราใช้โรงไฟฟ้าปกติ ปัจจุบันนี้ประสิทธิภาพเฉลี่ยอยู่ประมาณ 38-39%
ไม่ใช่แค่ประสิทธิภาพการผลิตเท่านั้นนะครับ แต่ด้วยการที่สนามบินสุวรรณภูมิเป็นประตูของประเทศ ระบบการผลิตไฟฟ้าจึงต้องคำนึงถึงเรื่องผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับ
นี่คือการพัฒนาระบบการผลิตไฟฟ้าที่ใช้ก๊าซธรรมชาติ พลังงานของเราอย่างคุ้มค่า และก็เต็มประสิทธิภาพ สามารถลดต้นทุนในการปรับอากาศลงด้วยครับ
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน
ปอดสะอาดต่อลมหายใจคนกรุง สวนเบญจกิติ